พาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวหลบมุมนะคะ ในอัมพวา นี่ค่ะ นี่พี่รูปหล่อเขาก็จะพาไปนะคะนำขบวนไปนำทางไป หลบมุมก๋วยเตี๋ยวหลบมุม ถูกและอร่อย
ข้างหน้ามีหน่อไม้นะครับทำสองไส้เห็นไหม
ถ้าไม่ถูกก็คงไม่มาค่ะ
มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
หลบมุมหลบมุม นี่จ้ะทำไมอ่ะ
ต้องหลบมุมไง
หลบมุมกดนี่ค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่บรรยากาศหลบมุม นี่จ้า เห็นฝั่งนู้นไหมคะ ฝั่งนู้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ เราก็มาสรรหามากินก๋วยเตี๋ยว 20 บาท
ไม่ค่อยรู้
ค่ะ ทำอะไร
หนุ่มบ๊วยป่ะ
ฮะ
หนุ่มบ๊วยป่ะ
เราจะเดินขึ้นสะพานนี้ไปนะคะ
ไม่ฟังซื้อหนุ่ม
พี่รูปหล่อเขาอยากกินหนม เดินกลับมา นี่ค่ะ ร้านสมัยก่อนนะคะ จะเป็นอย่างนี้
นี่เท่าไหร่ครับ
นี่โบราณ ไหนกินอะไรอ่ะ 10 บาท ติดป้ายไว้10 บาท นี่ค่ะบ๊วยโบราณ
ซื้อเยอะไว้อ่ะร้อนเยอะจังร้อย
ไหนบ๊วย จะโบราณหรือเปล่า
มาเด็ก
สมัยเด็กๆชอบกินมากเลยกินมะนาวในนั้นอะนี่จ้าเราจะเดินขึ้นนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ลิฟต์มั้ง
โอ้ขึ้นไม่กี่ก้าวก็ร้องโอยละ
ลิฟต์มั้ง
โอ้เฮ้ยทุกคน นี่เรืออัมพวา นี่ค่ะ มาเที่ยวได้นะทุกคน อันนี้เดินลงอ่ะ โอ้
คนน่าจะนอนหมดไม่งั้นจะ
เขายังเช้าอยู่ เขายังนอนไม่ตื่นค่ะ เลยไม่มีคน นี่จ้า ตลาดน้ำอัมพวาริมเขาก็จะขายของแบบนี้นะคะ นี่ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหลบมุม นี่จ้า อันนี้บรรยากาศนะคะ
ไม่ต้องจดมั้งครับสั่งได้เลยนะ
ขอเวลานั่งพักก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลย นี่
แล้วฟองยานะ
นี่จ้า